นี้นะคะ ตั้งตอนนี้เมื่อสักครู่นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ทุกท่านก็รักสินค้านะคะ แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายมีความฝันที่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะอยากจะมาบอกกับท่านว่าเราได้รับเกียรตินะคะ เรา ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะ จากท่าน Star Master นะคะ คนที่สองของประเทศไทยนะคะ ท่านจะมาบอกกับชาวอาโตเมนว่า เจ็บซ้ำๆจะทำสำเร็จได้อย่างไร ขอเสียงต้อนรับท่าน Star Master นะคะนพศรทุตาค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาส
โอกาส คุณคิดว่าโอกาสมาจากไหน
มาจาก connection
ดารา
ดูดี มีพรสวรรค์ ขยัน เอาใจใส่ หรือโอกาส มาจากการที่คุณเคยไม่ได้รับโอกาส เคยลำบาก เคยถูกทิ้ง เคยสูญเสีย หรือมาจากความทุกข์
เสียงหายไปหรือเปล่าคะ
และเข้าใจความทุกข์ หรือโอกาส มาจากการที่เรา ให้โอกาส ให้โอกาสตัวเอง ได้ทำเพื่อตัวเอง ได้ทำเพื่อคนอื่น คิดถึงคนอื่น เหมือนกับที่คิดถึงตัวเอง
เสียงหายไหมฮะ
และให้โอกาสตัวเอง ที่จะเป็นคน ที่มีค่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะดิฉัน Star Master ณพศรทุตาค่ะ นะเสียงชัดเจนนะคะ พอดูวิดีโอเมื่อกี้แล้วรู้สึก <laughs> ตื้นตันใจนะคะ คือมันยังมีอีกหลายคนที่เขา ลำบากนะคะ ทุกคนทุกชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่านะเมื่อกี้ได้ฟัง ทุกท่านนะคะวิทยากรแชร์มาตั้งแต่แรกนะจนถึงท่านสุดท้ายเมื่อกี้ท่านชารอนโรส นะเป็นอะไรที่สุดเยี่ยมมากเลย นะขอบคุณที่พวกเราทุกคนนะคะ ได้คว้าโอกาสนะคะแล้วก็ ยืนหยัดนะในธุรกิจขอบคุณแทนครอบครัว อันเป็นที่รักนะคะของทุกท่านนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่มาเจอธุรกิจดีๆแบบนี้นะคะใน Atomy นะคะธุรกิจ Atomy ของเรา ก็ยังมีอีกหลายคนที่ลำบาก นะคะเมื่อกี้ฝนก็แอบน้ำตาซึมเหมือนกันจากพี่ที่มาแชร์ life scenario นะคะ ก็อยากให้ทุกท่าน ยืนหยัดนะคะให้มั่นใจว่า ถ้าท่านยืนหยัดทำให้ถึงที่สุดอะค่ะยังไงก็สำเร็จ นะเพราะว่าธุรกิจ Atomy ของเราเนี่ย มันเป็นธุรกิจที่สุดยอดแล้วนะคะ หลายหลายคนที่มาฟังวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะอาจจะยังงงๆอยู่นะคะในสิ่งที่เราพยายามที่จะสื่อสารแต่รู้ แล้วก็เชื่อมั่นจากสปอนเซอร์นะคะที่ท่าน แนะนำ นะที่เขาแนะนำท่านมาฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ อยากให้ขอบคุณนะคะคนที่แนะนำท่านมาเพราะว่า ท่านมาถูกที่ถูกทาง แล้วก็ถูกเวลาค่ะเพราะอาโทมี่เรากำลังจะก้าวกระโดด นะคะแล้วก็ ในวิกฤตแบบนี้ นะอาโทมี่เป็นธุรกิจที่ เป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะเพราะเราเป็นธุรกิจแบบ ออนไลน์นะคะ shopping mall ออนไลน์ซึ่งเรากำลังจะเติบโตแบบก้าวกระโดดและมีเครื่องมือเครื่องไม้ระบบนะคะของเราที่พร้อมที่จะเป็นเครื่องมือให้พวกเราใช้ นะคะได้ให้สร้างให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จในวันนี้ผมจะนำเสนอนะคะผมให้ความหมายว่าเจ็บซ้ำๆนะคะเพราะว่าตัวฝนเองเนี่ยนะคะ ก็เจ็บมาซ้ำๆเหมือนกัน นะคะจนทุกวันนี้มีความรู้สึกว่าความเจ็บนะคะความที่เคยลำบาก นะคะความที่เคยผิดพลาด นะคะไม่ค่อยจะรู้สึกอะไรกับมันนะคะมันมีความรู้สึกว่าด้านชา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้และสร้างสรรค์จากความผิดพลาดเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดแก่นแท้ของการเรียนรู้จากความผิดพลาดคือวิธีการที่เป็นรูปธรรมในการใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดนั่นเองค่ะ เมื่อเราทำให้ความรู้จากความผิดพลาดนี้กลายเป็น หลักการที่นำไปปฏิบัติได้จริง นะคะเป็นหนังสือที่เขียนจากนะฮาทามุระนะคะโยทาโร่นะคะน่าจะเป็น ชาวญี่ปุ่นนะคะพี่ปุ้ยนะ ฝนตรงนี้ฝนไม่รู้ว่าจะหานกสีฟ้ามาจากไหนให้ทุกท่านนะคะอยากจะส่งความสุขให้ทุกคนก่อนจะนอนหลับวันนี้นะคะพวกเราจะมาสร้างฝันไปด้วยกันนะคะวันนี้เราจบแล้วเราก็จะไปนอนหลับฝันดีนะคะตรงนี้นกสีฟ้ามีความหมายคือตัวแทนแห่งความสุขค่ะ นะคะเปรียบเสมือนธุรกิจอะโทมี่ค่ะ อะโทมี่ของเราเป็นตัวแทนแห่งความสุขค่ะ นะคะ เปรียบตรงนี้นะคะเขาบอกว่านกสีฟ้าเนี่ยนะคะ คือมาจาก นักเขียนนะชาวมอริสนะคะแมตแลงนะคะซึ่งเป็นชาวเบลเยียมนะคะท่านได้เขียนเทพนิยายนะคะตอนนี้ที่ถูกสร้างมาเป็นละครเรียบร้อยนะคะเขียนมาเมื่อปี 1906 นะคะแล้วก็มาสร้างเป็นละคร 1908 นะคะ ซึ่งได้ให้ความหมายของนกสีฟ้าเพราะฉะนั้นอะโทมี่ของเราเปรียบเสมือนนกสีฟ้าค่ะเพราะอะโทมี่ของเราก็คือธุรกิจที่จะให้ความสุขและความปลอดภัยกับทุกคนค่ะ นะคะ และถ้าใครทำจริงได้จริงค่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ นกสีฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าใครๆก็สามารถจับได้ นะคะนกสีฟ้าสามารถจับได้ทุกคนค่ะใครๆก็จับได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเป็นเจ้าของมันได้ นะคะเช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดว่าเรามาทำธุรกิจอะโทมี่แต่ถ้าเราไม่มีความพยายามอดทนหรือทำให้มากพอ นะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้นะคะหรือความสุขนั้นไว้ได้ วันนี้อยากให้ถามตัวเองค่ะว่าท่านคู่ควรหรือยัง นะคะกับการที่จะเป็นมนุษย์ที่จะมีรายได้เดือนละ 60,000 บาท เอาให้ 60,000 บาทเนี่ยการเป็น Auto Sales Master นะคะเป็นรายได้ Passive Income ในบันไดขั้นแรกในธุรกิจอะโทมี่นะคะท่านทำมากพอหรือยังนะคะแล้วก็ถ้าจะเป็นรายได้มีรายได้ 300,000 บาทท่านทำหรือยังมากพอหรือยังใน 24 ชั่วโมงท่านทำกี่ชั่วโมง นะคะอันนี้เช็คตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่จะมีรายได้ที่ดีได้นะคะท่านจะต้องคู่ควรแล้วก็รู้จักพัฒนาตัวเองพัฒนาทางด้านสติปัญญาพัฒนาทางด้านจิตใจนะคะและก็พัฒนาด้วยการลงมือทำแบบซ้ำๆซ้ำๆนะคะให้มากพอ ทำหรือยังวันนี้นะคะโอกาสของนกสีฟ้าก็คือเมื่อเรา คว้าโอกาสนั้นไว้แล้วนะคะตรงนี้นะคะ การที่เราจะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้เนี่ยเราจะต้องผ่านคำปฏิเสธค่ะให้ทุกท่านทำใจไว้เลยว่าต่อไปนี้ต่อไปเนี่ยกว่าที่ท่านจะไปมีรายได้เดือนละ 300,000 บาทนะหรือเดือนละ 60,000 บาทเนี่ยจะต้องถูกปฏิเสธซ้ำๆเช่นเดียวกันกับนักกีฬาที่จะต้องโดนต่อยเจ็บซ้ำๆซ้ำๆบางครั้งก็โดนน็อกผิดพลาดมาก่อน ถึงได้เป็นแชมเปี้ยนได้ นะคะเพราะฉะนั้นเรียนรู้จากความผิดพลาด เมื่อเขารู้ว่าถ้าถึงเวลาจังหวะนั้นเขาล้มลงไปแล้วเขาโดนน็อกเนี่ยเขาจะทำยังไงต่อใช่ไหมคะเขาก็จะมีการพัฒนาตัวเอง นะ แล้วก็รู้จักวิธีแก้ไข ไคลอสเทพแห่งโอกาสค่ะนะคะดูภาพนี้นะคะด้านหน้าผมจะยาวด้านหลังหัวจะล้านเห็นไหมคะ แล้วก็มือด้านหนึ่งถือมีดมือด้านหนึ่งถือตาชั่ง เอาความหมายกระชับกระชับสั้นๆนะคะเรามีเวลากระชับก็คือนะที่ผมด้านหน้ายาวก็คือเขาเปรียบเสมือนโอกาส เมื่อมาอยู่ด้านหน้าเราเราจะคว้าได้ง่าย นะคะนั่นหมายถึงว่าทุกคนที่ฟังอยู่วันนี้ถ้าใครได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเราก็เห็นโอกาสในธุรกิจอะโทมี่แล้วเรารีบคว้าเอาไว้ค่ะแล้วโฟกัสลุยกับมันนะคะแต่ถ้าเมื่อโอกาสมันผ่านไปแต่นี้ต่อไป2ปีหรือ3ปีนะคะ โอกาสนี้อาจจะไม่ได้ทำง่ายเหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าท่านจะอาจจะมีคู่แข่งเยอะแยะก็ได้เราไม่รู้ตรงนี้นะคะซึ่งถ้าเราไปอยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็จะคว้าได้ยากเพราะเขาหัวล้านข้างหลังใช่ไหมคะอ่ะทีนี้การที่เขาถือมีดคือถือตาชั่งคืออะไรถือตาชั่งก็คือ เมื่อท่านเห็นโอกาสแล้วเนี่ย มันคือนกสีฟ้าของท่านไหม มันคือธุรกิจที่จะให้ความสุขแล้วก็ โอกาสที่ดีที่จะให้ความสุขให้ชีวิตที่ดีกับท่านไหมถ้าท่านมั่นใจแล้วก็รีบเอาโอกาสซะ นะคะ อย่างมีดก็คือการตัดสินใจอย่างแน่วแน่นั่นเอง นะคะ วันนี้ตัวฝนเองก็เป็นบุคคลหนึ่งที่เป็น คว้าโอกาสเป็นตัวอย่างของการคว้าโอกาสในตอนนั้น นะคะแล้วตัดสินใจทำอะโทมี่อย่างมุ่งมั่นไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรนะคะมันเกิดจากการตัดสินใจอย่างที่ท่านชาร์ลโรสนะคะท่าน คุณนิวได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะคะว่าเอ้ย นะทำแค่2ข้อเองตัดสินใจอย่างแน่วแน่ นะตั้งเป้าหมายตัดสินใจอย่างแน่วแน่ฝนก็เหมือนกันค่ะฝนก็เติบโตมาจาก2ข้อนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสินใจที่แน่วแน่นะคะมันจะทำให้เราฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไม่ว่าเราจะเหนื่อยยากขนาดไหนพื้นตรงนี้เป็นตึก ธนภูมินะคะถามว่าฝนเจ็บไหมถามว่าฝนเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยค่ะมันก็เจ็บค่ะร้องไห้ก็หลายครั้งแต่ฝนมีความรู้สึกว่าพอมันร้องไห้แล้วเนี่ยมันก็ผ่านไปค่ะตื่นขึ้นมาเราก็ลุยต่อ นะคะพอมันทำมากพอนะมันเลยทำให้ฝนได้ผลลัพธ์ประสบความสำเร็จเท่าทุกวันนี้นี่ก็เป็นการตัดสินใจครั้งที่2หลังจากที่ตั้งครรภ์ นะตั้งครรภ์ท้องลูกแฝดนะคะคือขามันบวมมากนะคะแต่ฝนก็พยายามตะเกียกตะกายที่จะไปเข้าร่วมงานสัมมนานะเพราะว่าอยากไปให้ partner เห็นหน้านะอยากจะเป็นแบบอย่างให้กับ partner นะทำไมหลายๆคนถึงเบื่อระบบอ่ะบอกว่าฟังซ้ำๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ทำไมฝนไม่เบื่อแล้วทำไมฝนไม่เบื่อแล้วฝนทำแล้วทีมงานเติบโตอ่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือผลลัพธ์ค่ะ นะคะนี่คือเครื่องพิสูจน์ว่านะถ้าเราทำจริงทำสม่ำเสมอเมื่อเราสำเร็จแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือ partner ให้ประสบความสำเร็จ นะคะลงมือทำให้มากพอไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นี่คือการตัดสินใจครั้งที่2คือคลอดลูกแล้วได้2เดือนแล้วตัดสินใจเอาลูกไปอยู่ต่างจังหวัด เพราะฝนอยากจะมีเวลาทำอะโทมี่ให้มากพอนะ ใน1วันเนี่ยนะนอน3ชั่วโมง4ชั่วโมง5ชั่วโมงแล้วแต่วัน นะคะเพราะอยากทำให้มากพอเพื่อใครคะก็เพื่อคนที่เรารักไงคะ นะฝนไม่อยากสูญเสียเหมือนอย่างกับคลิปวิดีโอเมื่อตะกี้ นะไม่อยากให้ถึงเวลานั้นที่เรามานั่งคร่ำแล้วก็บ่นว่าเสียดายที่เราไม่ได้ทำอันนี้อันนี้อันนี้อยากจะทำตัวเนี้ยตอนเนี้ยทำให้มากที่สุดให้มากพอ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในธุรกิจอะโทมี่มันไม่มีอะไรเยอะเลยมันไม่มีอะไรในกอไผ่อย่าคิดเยอะคิดง่ายๆนะคะทำ1 3 3ลงมือทำทำทุกวันวันละ3คนอย่างน้อย3เดือนต่อเนื่องแล้วเอาตัวเองเข้าระบบแค่นั้นละค่ะง่ายที่สุด ฝนก็เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จมาจากการแค่คิดแค่นี้ค่ะเป็นคนที่ไม่คิดเยอะ
Recording stopped.
นะคะ สุดท้ายผลลัพธ์ก็เกิดนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน สาเหตุหลักที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จคือ
Recording in progress.
การอดทน นะคะ การอดทนกับความทุกข์ บางชนิดไม่ได้แล้วก็การอดใจ กับ การอดใจในการที่จะรอกับความสุขบางอย่างเนี่ย ไม่เป็น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากไว้นะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะพบกันที่จุดสูงสุดค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบพระคุณท่าน Star Master นะคะวันนี้พี่ฝนสวยมากๆเลยค่ะ นะคะ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดที่ชื่ออะโตมี่หลุดมือไปนะคะยังเชื่อว่ายังมีคนอีกมากมายจริงๆนะคะที่ยังไม่รู้จักอะโทมี่นะคะแล้วก็วันนี้นะคะ300กว่ารหัสนะคะที่อยู่กับเรา ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ นำสินค้าดีๆไปบอกต่อค่ะนะคะนำสิ่งดีๆนำเรื่องราวดีๆของอะโทมี่ไปบอกต่อให้กับคนที่คุณรักนะคะแล้วก็ทำทุกวันค่ะวันละ3คน ลองทำดูสัก3เดือนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงท้ายนี้นะคะ ก็ ECM สัญจรนะคะก็จบลงด้วยดีนะคะทุกท่านวิทยากรทุกท่านนะคะก็พูดกันได้ดีมากๆเลยนะคะ สาระและความรู้แบบนี้นะคะจะมีมาให้ท่านได้ชมกันทุกอาทิตย์นะคะแล้วก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะคะความร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงร่วมใจนะคะจากอีก6สาขา6ศูนย์การเรียนรู้ทั่วประเทศไทยนะคะศูนย์การเรียนรู้บางนาสุโกยเซ็นเตอร์นะคะ วงเวียนใหญ่153เซ็นเตอร์นะคะ101ท็อปเซ็นเตอร์ค่ะลาดพร้าวท็อปเซ็นเตอร์ค่ะหนองคายเวิลด์วิชั่นเซ็นเตอร์ค่ะและปัตตานีสุโกยเซ็นเตอร์ค่ะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่าน Star Master นะคะชารอนโรส Master Diamond Master Sales Master และชาวอะโทเมียนทุกๆท่านนะคะที่ ให้เวลาสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ งาน ODS ค่ะจะเกิดขึ้นนะคะในวันที่ 21 ตุลานะคะวันพฤหัสนี้นะคะทางไลฟ์ทาง YouTube นะคะของAtomy Thailand Official นะคะเข้าไปเรียนรู้ระบบกันนะคะแล้วก็สำหรับงาน ECM สัญจรนะคะ ครั้งหน้านะคะจะเกิดขึ้นในวันที่ 23 ตุลาคมค่ะเวลา 10:30 น.นะคะสำหรับ ODS นะคะก็จะเปลี่ยนมาเป็นตอนทุ่มหนึ่งนะคะหลังจากเลิกงานแล้วทานอาหารเสร็จแล้วก็ไปรับอาหารสมองกันนะคะกับงาน ODS นะคะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยการกล่าวคำคติพจน์นะคะแล้วเราก็จะจบด้วยการกล่าวคำคติพจน์เหมือนกันนะคะ คติพจน์บริษัทพร้อม
พร้อม
3 2 1
ยึดมั่นในจิตวิญญาณ บริหาร
วิสัยทัศน์
ยืนหยัด
ยืนหยัดด้วยศรัทธา
บริการ
อย่างนอบน้อม สู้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 
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะคะขอบคุณศูนย์การเรียนรู้นะคะทุกๆศูนย์เลยดังกล่าวมาแล้วนะคะวันนี้เป็น